ครับ
ค่ะพี่โดมค่ายลิสเนาะเพิ่งจบคอนเสิร์ตใหญ่ไปเป็นไงบ้างคะพี่
ครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่เราก็ภูมิใจกับมันมากๆ แล้วก็น้องๆเองก็แบบสนุกกับมันมากอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันก็ถือเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ค่ายเคยทำมาแหละ อืม ก็เลยถือว่าเป็นความภูมิใจของพวกเราทุกคนในในในลิสต์เลยครับ
วันนั้นโหเด็กๆก็เสียน้ำตากันยกใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใช่ไม่ไม่ใช่แค่เด็กๆแหละทีมงานทีมงานทุกคนหรือแม้กระทั่งคนดูเองก็คนที่เติบโตมาแล้วก็ผูกพันกับค่ายลิสเองก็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 ต้องรู้สึกว่าเออในเส้นทางที่มันผ่านมามันไม่ได้ง่าย แล้วมันก็เต็มไปด้วยเอ่อบททดสอบบทพิสูจน์อะไรเยอะแยะมากมายกว่าที่เราจะฝ่าฟันมาถึงทุกวันนี้ได้ครับ
อืมอย่างตอนแรกเราวางตัวเองว่าเราเป็นค่ายเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับเริ่มต้นจริงๆมันมันมันเริ่มจากค่ายที่มีศิลปินเอ่อหนึ่งหนึ่งวงเพิ่งเดบิวต์มาหนึ่งวงมีพนักงานกันอยู่หกเจ็ดคนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ยังเล็กๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
มาถึงวันนี้เป็นยังไงบ้าง
มาถึงวันนี้มันก็เติบโตไปกว่าที่เราคิดมากๆครับเติบโตในฐานะที่ตัวตัวค่ายเองเอ่อองค์กรเองมันก็ใหญ่ขึ้นเด็กๆเองก็ก็ก็เติบโตขึ้นแฟนคลับเองหรือคนที่รู้จักค่ายเรามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันก็เกินกว่าที่เราคิดเอาไว้เยอะมากอืม
กับภาพที่เห็นในคอนเสิร์ตมันทำให้เราแบบเอ้ยมีมีแรงไหมเพราะแบบว่าทุกคนมาเพื่อดูศิลปิน
คือมันมันมันกลายเป็นความเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆแหละสำหรับตัวทั้งตัวทีมงานเองแล้วก็กับน้องๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรที่มันจะยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่แบบเราทำอะไรสักอย่างแล้วเรามันมันรู้สึกได้ว่ามีคนรอให้กำลังใจอยู่รอฟังรอดูเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับอืมครับ
อย่างนี้แล้วแบบแนวทางเขาเรียกว่าอะไรอะเราจะขยายให้มันเติบโตไปถึงแบบต่างประเทศด้วยไหม
จริงๆตอนนี้เอ่อค่อนข้างได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากที่จีน
จาก
แล้วก็จากเอ่อประเทศอื่นๆด้วยญี่ปุ่นเองหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นจริงๆเราก็วางแผนขยายไปเรื่อยๆครับจริงๆมีการพูดคุยกับ partner ในต่างประเทศต่างๆคุยกันมาแต่ว่าทุกๆอย่างมันก็มีระยะเวลาในการพูดคุยของมันแล้วมันมีมันมีไทม์ไลน์ของมันที่ต้องทำไปตามกระบวนการของข้อกฎหมายด้วยสัญญาด้วยหลายๆอย่างซึ่งโอเคนะตอนนี้มันเราเราเริ่มเห็นกระแสว่ามันมีการพูดถึงอยู่เราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอยู่แล้วครับเราก็พยายามจะทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้แล้วก็เอ่อทั้งหมดมันก็ทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ยังไงรอรอเห็นเอ่อน้องๆได้ไปโผล่ในที่นู่นที่นี่ในต่างประเทศกันได้ครับผม
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็จะมีไปอีเวนท์ที่ต่างประเทศบ้าง
ใช่ครับจะมีงานต่างๆอย่าง PiXXiE เพิ่งไปที่ญี่ปุ่นมาปีที่แล้วไปเกาหลีมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อเพลงไม่ได้ก็ไม่เอาเนี่ยเป็นเพลงที่ถูกใช้ในโต่วอินประเทศจีนเป็นอันดับสองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี
อ่าใช่
partner ติดต่อเข้ามาเยอะมากจากประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็จำเป็นต้องมีการพูดคุยมีมีเอ่อกระบวนการในการพูดคุยที่ที่ค่อนข้างละเอียดมากๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องสัญญาเป็นเรื่องระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยใช้เวลาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโอเคละหลังจากนี้เราเราเราทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะได้เห็นอะไรจากค่ายลิสที่มันเป็นการขยับเขยื้อนในในมุมของของการต่างประเทศดูครับ
รับมือกับการเติบโต มันเหมือนก็ก้าวกระโดดเหมือนกันนะพี่ยาก
ก็ถือว่าก้าวกระโดดครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันก็เราเองก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะไปไปโตขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ก็ต้อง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 สังเกตดูแหละว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างรอบๆตัวเราแล้วก็พยายามตามให้ทันที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
แล้วอย่างตัวน้องๆล่ะคะเขามีมาพูดมาคุยอะไรกับ
น้องๆเองก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นกับทุกโอกาสที่ได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วมัน มันก็เป็นสิ่งที่มันมันมาจากตัวเขาเนาะมันเป็นมาจากความสามารถของเขามาจากเอ่อพลังของเขาอะเออมันก็ทำให้ให้เขาได้ได้ไปไกลมันมันมันมาจากตัวเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ค่อนข้างจะดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นกับกับทุกโอกาสที่ได้เข้ามา ครับ
อย่างวันนี้แบบเขาเรียกว่าวางแผนแบบพัฒนาตัวน้องๆไปอีกอย่างไรบ้างแต่ละวงเรามีแบบเหมือนกันเลยไหมเราแนวทางเราคล้ายกันเลยไหม
จริงๆแรกเริ่มอะเราเริ่มต้นคล้ายๆกันครับในการ train แต่ว่าพอเราค่อยๆขยายเติบโตขึ้นไปเนี่ยเราจะค่อยๆเห็นแล้วว่าแต่ละวงเองมันมีแนวทางยังไง target group ของเขาเป็นเป็นใครบ้างมันจะ ต้องปรับพัฒนาไปใน way ไหนบ้างอะไรเงี้ยครับมันจะค่อยๆเห็นไปครับซึ่ง ต้องยอมรับว่าแต่ละวงเองมันก็จะมีเอ่อแนวทางหรือที่มันที่มันเป็นความเฉพาะตัวเหมือนกันอืม
อย่างอย่างอย่าง PiXXiE เองตอนนี้ก็คือแบบว่า ค่อนข้างไปแบบอันนี้เวลาที่ผ่านเออตัวแม่
ตัวแม่แล้วนะตัวแม่
ใช่คือพิก PiXXiE ตอนนี้จริงๆมันมันด้วย ด้วยด้วยความเติบโตขึ้นของน้องๆด้วยเอ่อความเป็นสาวของเขาอะเราทำให้เราได้ได้ทดลองอะไรใหม่ๆมากขึ้นกว่าเดิมให้เขาได้ได้ได้ลองทำอะไรที่มันโตขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผมว่าทุกอย่างมันมีระยะเวลาของมันอะมันมี pacing ของมันที่มันพอดีว่าเออบางทีถ้าเรารีบโตเกินไปมันอาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมกับน้องก็ได้อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าการเดินไปในลักษณะค่อยๆเดินแล้วค่อยๆเห็นการเติบโตของน้องๆไปแบบนี้มันก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่มันอาจจะดีก็ได้อะไรเงี้ยครับ อืม
แล้วพอน้องๆแบบได้ออกงาน เรียกว่าอะไรงานตามร้องเพลงตามที่ต่างๆมา
ครับ
เรามีมาตรการรักษาความปลอดภัย
มีครับมีครับจริงๆเอ่อ PiXXiE เป็นวงที่ทั้ง PiXXiE และแบมและทุกๆวงในในค่ายเองก็เป็นวงที่เอ่อเล่นในร้านกลางคืนด้วยซึ่งเราเองก็ก็เป็นห่วงตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับจริงๆเราวางมาตรการตั้งแต่การเอ่อเวทีเลยแหละว่าว่าว่าความระยะห่างจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อความปลอดภัยมีการ์ด มีคนที่มีการดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งจริงๆมันก็เป็นมาตรฐานทั่วไปสำหรับคนที่ศิลปินที่ไปเล่นตามร้านต่างๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ด้วยความที่น้องๆก็อายุก็ยังยังไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้มีประสบการณ์ในการเล่นอะไรขนาดนั้นเราก็ต้องมีทีมที่ support ที่ดีครับผม
อย่างตอนพวกในร้านอะไรพวกมันเลี่ยงไม่ได้เนาะที่จะแบบรับหรือไม่รับอะไร
คือจริงๆเอ่อจริงๆก็มันค่อนข้างจะเป็นที่รู้กันครับอย่างอย่างแฟนคลับเองที่ไปดูน้องๆ เขาก็จะเข้าใจว่าน้องๆจะจะทำอะไรได้และทำอะไรไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีกฎของมันอยู่อะไรเงี้ยครับอย่างเช่นแบบ เอ่อ เวลาไปร้านอะไรเงี้ยครับเราก็ค่อนข้างจะจะจะมี space เลยเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆอืมอืม
แล้วอย่างเขาเรียกว่าอะไรเรื่องควันเรื่อง มันจะมีผลกับเสียงอย่างเงี้ยเรา
จริงๆอย่างในร้านเองทุกวันนี้เอ่อแต่ละร้านก็เริ่มจะจะมีการแยกโซนแล้วล่ะ เราก็ค่อนข้างจะดูแลในส่วนนี้แหละตั้งแต่เริ่มรับงานสกรีนการรับงานขึ้นมาว่าโอเคร้านมีลักษณะเป็นยังไงมีการแยกโซนมีการเอ่อจัดประเภทผู้ชมยังไงอะไรเงี้ยครับหรือว่าเอ่อทำให้บรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างในร้านอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ดูทุกๆอย่างตั้งแต่ตอนเริ่มรับงานแหละอืมก็จะเป็นการสกรีนให้ประมาณนึงเลยครับจากจากจากทีมเซลล์ที่เขามีมีเอ่อความเชี่ยวชาญในมุมนี้มีประสบการณ์ในการในการเลือกงานอะไรเงี้ยครับอืม
ทุกวันนี้เราภูมิใจในน้องๆยังไงบ้าง
ภูมิใจครับภูมิใจทุกๆวันเลยเพราะว่า เราเราเห็นว่าเขาทุ่มเทกับมันมากขนาดไหน ยิ่งเราเห็นว่าเขาเหนื่อยขนาดไหนอะวันวันที่เขาได้รับ กระแสตอบรับที่ดีมีคนรักเขาเยอะเนี่ยเรายิ่งภูมิใจกับเขาแน่นอนเพราะว่าเรารู้ว่า เออทุกคนตั้งใจอะไม่ได้ตั้งใจว่าวันหนึ่งตัวเองจะดังหรอกไม่ได้ตั้งใจว่าตัวเองจะแบบจะได้มาเจออะไรแบบนี้จะมีแฟนคลับเยอะแยะหรอกเขาตั้งใจเพราะว่าเขาชอบในสิ่งนี้และเขารักในสิ่งนี้แล้วก็ทำมันด้วยความความรักจริงๆผมรู้สึกว่าคนที่ทำอะไรด้วยด้วยความรักแบบนี้ด้วย passion แบบนี้เนี่ยมันมันควรค่ากับการได้รักมากๆแล้วก็ ทุกคนในในในค่ายเขาเขาทุ่มเทกันจริงๆครับ
มีน้องๆคนไหนที่เราอยากให้เขาแบบถูกค้นพบมากกว่านี้ไหม
ก็จริงๆเอ่อหลายๆคนอาจจะรู้จัก PiXXiE แล้วอะไรเงี้ยครับก็จะมีวงแบมที่เอ่อเพลงเนี่ยเป็นที่พูดถึงอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็อยากจะแบบให้ไปดูไลฟ์สไตล์ของแบมจริงๆแบมเป็นคนที่สนุกวงเป็นวงที่สนุกมากอยู่ด้วยกันแล้วเป็นเป็น character ที่สนุกมากๆหรืออย่างเอ่อดีดีด้าเองที่มีเพลงจังหวะตกหลุมรักที่ทุกคนรู้จักกันมากๆก็อยากให้ไปลองรู้จักน้องว่าจริงๆแล้วน้องเป็นคนน่ารักมากๆแล้วก็น้องพลูธันวาก็เป็นศิลปินเดี่ยวที่มีความสามารถมากๆเก่งมากๆก็เอ่อฝากน้องๆด้วยแล้วกันครับ
เหมือนตอนนี้มันมีเป็นเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะพอเพลงดังใน TikTok หรือดังอะไรเงี้ยแต่คนจะไม่ค่อยกลับมารู้จักศิลปินเงี้ยปะ
ใช่ ผมว่าส่วนใหญ่มันเป็นเอ่อมันครึ่งๆครับเอ่อ การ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 ผลักดันเด็กๆให้ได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 ้เป็นที่รู้จักมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าโดย nature ของคนทั่วไปเองเราก็จะชอบฟังเพลงโดยที่บางทีเราก็จะไม่ได้รู้ว่าอยากไปตามหาว่าเพลงนี้มันเป็นของใครอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างเป็นสิ่งที่มันก็จะยากนิดนึงว่าเออจะทำยังไงให้ให้คนที่เขาฟังเพลงแล้วเขากลับมาสนใจตัวศิลปินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่ง สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่เชื่อลองถามตัวเองดูก็ได้ว่าเราเปิดเราขับรถไปเราเปิดวิทยุฟังเรารู้จักเพลงนี้นะแต่เราเองก็ไม่ได้มีกระจิตกระใจพอที่จะกลับไปหาว่าเพลงนี้มันเป็นของใครใครเป็นคนร้องถ้าคุณไม่ใช่คนที่อยู่ใน industry นี้จริงๆหรือคนคนที่สนใจในวงการเพลงจริงๆอะไรเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ยากเออในในมุมที่จะผลักดันยังไงให้เขาได้รู้จักอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราก็ไม่พยายามจะทำเราก็พยายามจะส่งน้องๆไปให้ได้เจอกับสื่อต่างๆไปเจอออกรายการต่างๆเพื่อให้คนได้เห็น character น้องๆด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
อืม
ครับ
เนาะเป็นโจทย์ยากนะเราอะ
เป็นจุดยากครับใช่ครับ
อืม
นอกจากจะให้น้องๆภูมิใจในตัวเองแล้วโดมภูมิใจในตัวเองยังไงบ้าง
ก็ภูมิใจครับภูมิใจเพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาทำงานอะไรแบบนี้ครับก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายแล้วก็ ดีใจที่เวลาเราทำไปแล้วมันมันได้รับกระแสตอบรับที่ดีกลับเข้ามาทั้งทั้งกับน้องๆเอง แล้วก็มันส่งผลมาถึงเอ่อความรู้สึกของเราด้วยว่าเออเรายังเรายังสามารถทำสิ่งดีๆเพื่อต่อยอดให้น้องๆได้อะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกดีครับ
แล้วอย่าง part โดมโดมจะมีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟัง
มีครับเดี๋ยวมีแน่นอน คือตอนนี้จริงๆก็หลังจากเอ่อลงมือทำให้น้องๆมาก็เริ่มเขียนเพลงให้ตัวเองแล้วครับ ก็มีอยู่ประมาณ จริงๆก็หลายเพลงอยู่ครับทำเป็นอัลบั้มได้เลยแหละ ก็คิดว่าพยายามจะทำให้มันเกิดภาพทุกอย่างให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ อืม ขอบคุณครับ ฝากเอ่อ Lit Entertainment นะครับทางน้องๆ PiXXiE แบมนะครับดิเดียด้าแล้วก็พลูธันวานะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ แล้วก็ให้วงการ T-Pop ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ